สวัสดีค่ะ
EP นี้เราอยู่กับโครงเตาเก่าๆนะคะ บ้านใครมีโครงเตาชั้นแบบนี้แล้วอยากกลับนำมาใช้ วันนี้เรามาแนะนำอะไหล่สปาร์คหัวเตา ท่อส่งแก๊สกับเตาชั้น มาดูเลยค่ะว่าสปาร์คมีอยู่2รุ่นมีรุ่นอะไรบ้าง
จะมีอยู่2รุ่นด้วยกัน จะเป็นสปาร์คหน้าตรงที่ท่อเข้าด้านล่าง แล้วก็เป็นสปาร์คหน้าตรงที่ท่อเข้าอยู่ด้านบน ตัวนี้จะใช้กับเตาชั้นยี่ห้อทั่วไป หากนำไปใช้กับเตาแก๊สเตาชั้น Lucky Flame ไม่ได้นะคะ เพราะว่าท่อที่ใช้กับ Lucky Flame จะมาใช้กับสปาร์ครุ่นพวกนี้ไม่ได้ เราจะมาดูวิธีใส่นะคะ ท่อส่งแก๊สตัวนี้มันจะเป็นงานแป๊บทองแดงแบบยึดแป้น ก็จะมีถ้าเป็นท่อเดี่ยวก็จะมีเส้นยาว 21 นิ้วกับตัว 11 นิ้ว สามารถดัดโครงสร้างแป๊บทองแดงได้ตามโครงสร้างเตานะคะ เตารุ่นไหนใช้แป๊บท่อสั้นก็ใช้ท่อสั้น เตารุ่นไหนบางรุ่นเขาจะใช้ท่อยาวนะคะ ก็ใช้เป็นตัวท่อเข้าบน ท่อเข้าบนแบบไหน เราจะมาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกยางกันซึมนะ ลูกยางสปาร์ค ถ้าร้านแก๊สจะเรียกว่าลูกยางสปาร์ค เราต้องใส่ไว้ตรงนี้ ตัวนี้แบบยึดแป้นนะคะ เราจะใส่น็อตด้านขวาหรือด้านซ้ายก่อนก็ได้ แต่ว่าน็อตตัวแรกที่ใส่ไปต้องใส่แบบหลวมๆ เราจะไม่ยึดแน่นเลยนะคะ ใส่หลวมๆก่อนเพื่อให้แป้นเขาโยกได้เพื่อจะให้ อย่างนี้นะคะ ใส่น็อตตัวที่2แล้วเราก็ขันน็อตให้แน่นและตึงมือ นี่นะคะ ถามว่าสปาร์คท่อเข้าบนเป็นแบบไหน ตัวนี้ ท่อเขาจะอยู่ด้านบน แล้วก็ใส่ลูกบิดจุด ตัวนี้จะเป็นแกนลูกบิด แกนแบบโค้งล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเช็ครั่วกัน
อันนี้นะคะเราจะเช็ครั่วด้วยการใช้สายยางต่อเข้ากับแป๊บให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เปิดแก๊สออกมา ต้องใช้คู่กับหัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นเราเปิดถังออกมาแล้ว เราใช้ฟองผงซักฟอกผสมน้ำตีให้เป็นฟองแล้วเอาฟองมาโปะ ถ้าหากใส่แล้วมีการรั่วซึมนะคะ เขาจะมีฟองผุดออกมา อันนี้เราใส่เรียบร้อยละ ไม่มีฟองผุดแสดงว่าผ่านเรียบร้อยปิดแก๊สนะคะ
อันนี้จะเป็น spark เข้าบนรุ่นโบราณนะคะ ใช้งานไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน แล้วก็มาใส่ spark เข้าล่างเข้าบนที่เราแนะนำเอาไว้ แล้วก็หัวเตาท่อ 9 นิ้วกันนะคะ กำลังถอดน็อตยึดหน้าเตาไว้อยู่
อันนี้จะเป็นหัวเตาท่อยาว 9 นิ้วที่ใช้กับเตาชั้นนะคะ ที่เรามาลองกันวันนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น M130 จะเป็นงานเหล็กหล่อ ฝาสีทองนี้จะเป็นเหล็กชุบสีทองนะคะ ไม่ใช่งานทองเหลือง รุ่นนี้จะเป็นรุ่น M2132 อันนี้จะเป็นหัวเตาเทอร์โบ 2 รุ่น3 รุ่นนี้จะเป็นหัวเตาเทอร์โบ เราจะมาดูนะคะว่าใช้กับ spark เข้าบนแล้วเปลวไฟจะออกมาแบบไหน แล้วก็จะมีรุ่นท่อสแตนเลสไฟวน SK130 เราจะมาลองทีละหัวกันเลย เอาลองหัวเหล็กหล่อก่อนนะคะ อันนี้เราจะเริ่มที่หัวเตาเหล็กหล่อนะคะ เวลาใส่หัวเตาเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงแล้วตรงนี้จะเป็นตัวปรับอากาศดันท่อเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเกี่ยว เดี๋ยวเราจะมาปรับอากาศให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นวงนอกนะ เวลาปรับอากาศยกซ้ายยกขวาแบบนี้ เปลวสีส้มทำให้หม้อดำกระทะดำ ต้องปรับให้เป็นเปลวสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน อากาศเข้ามากเกินไปเห็นไหม เปลวไฟเขาจะลอยออกจากหัวเตา ต้องปรับให้เสมอแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัว วงใน
ถัดมาจะเป็นหัวเตารุ่นหัวไฟวน SK130 ท่อสแตนเลสยาว 9 นิ้ว แอบติดวงในปลายส้มนิดนึงนะคะ เรามาดูหัวถัดมากันเลยค่ะ
อันนี้นะคะเราจะใช้หัวเตาเทอร์โบ รุ่น M2132 มาเปิดเลย รุ่นนี้จะเป็นหัวเทอร์โบ M2132 นะคะ ใช้กับ spark เข้าบนได้ เปลวไฟสวยสามารถปรับเปลวไฟได้ เราจะมาลองปรับเปลวไฟให้ดู หมุนลงล่างเขาจะเหลือแค่วงใน ปรับขึ้นมาตรงกลางเขาจะ ถูกต้อง ถ้าเราปรับขึ้นบนนะคะเขาจะเบาทั้งวงในวงนอก ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นหัวเทอร์โบรุ่น M2132 ก็ใช้ได้
ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่น T260L หัวเตาเทอร์โบ เราจะมาดูเปลวไฟกันนะคะ
ตัวนี้จะเกิดปัญหานิดนึงเปลวไฟสูง แต่ว่าเปลวส้มเราจะมาลองปรับอากาศดูว่าหายไหม แป๊บนึง หายจ้ะ แต่เปลวโคตรสูงเลย อันนี้จะเป็นหัวเตารุ่น T260L นะคะ ที่ใช้กับ spark เข้าบนรุ่นนี้ เปลวไฟเขาค่อนข้างแรงและสูงมาแบบนี้
เอารุ่นนี้จะเป็น spark ท่อเข้าล่าง ก่อนที่จะใส่ท่อแป๊บ ทองแดง เราต้องใส่ ตัวลูกยางโอลิง กันซึมนะคะ
ใส่น็อตตัวแรกนะคะ เราจะใส่แบบหลวมๆ แล้วใส่น็อตตัวที่2ไป เราจะมายึดแน่นทั้ง2ตัว เมื่อต่อ spark กับท่อแป๊บทองแดงเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญก็คือเช็ครั่วก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะเราจะมาลองใช้หัวเตาท่อ 9 นิ้วกับ spark เข้าล่างกันค่ะ เริ่มจากหัวเตาหัวเหล็กหล่อก่อนนะคะ
อันนี้นะคะเปลววงในนะคะ ตัวนี้เป็นปรับเปลวส้มนิดนึงเราปรับออกมา อันนี้จะเป็นวงนอกวงใหญ่ ปรับอากาศยกซ้ายยกขวา อ่ะ อันนี้จะเป็นหัวเตาเหล็กหล่อ เปลวไฟก็จะออกมากระจายทั่วหัวเตาแบบนี้
ถัดมาจะเป็นรุ่น SK130 รุ่นนี้เปลวไฟจะออกแบบไฟวนนะคะ ท่อยาว 9 นิ้ว ตินิดนึง วงในจะแอบส้มนิดนึงนะคะ ถามว่าสาเหตุของวงในที่เป็นเปลวส้มนะคะ ก็ต้องบอกตรงว่า spark ที่เราใช้ไม่ได้ใช้กับหัวเตารุ่นนี้ อาจจะให้เกิดเปลวส้มวงในได้ ถัดมาจะเป็นหัวเทอร์โบ M2132 นะคะ จะเป็นงานสแตนเลสท่อยาว 9 นิ้ว เรามาดูเปลวไฟกัน
สวย มันก็เทอร์โบแรงพอๆกันนะปลายเดี๋ยวลองปรับอากาศนิดนึง สูงนะ สวย อ่ะ เหลือวงใน มาฟึบฟึบ รู้จักหน้าที่
รุ่นถัดมาเป็นหัวเทอร์โบเช่นกันค่ะ จะเป็นรุ่น T260L
โอ้ยังสวยเหมือนเดิมว่ะ
หัวเตาเทอร์โบไฟก็สวยเหมือน
ชอบเลย
M2132 เปลวไฟสูงและสวยนะคะ
กับ spark
อะไหล่ spark จุดแก๊สทั้ง2รุ่นนะคะ มีอัตราการจ่ายแก๊สเท่ากันนะคะ แต่หัวเตาแต่ละหัว เปลวไฟออกมาต่างกันตามรูปลักษณ์ของแต่ละหัวเตานะคะ ก็ลูกค้าสนใจเราจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ สนใจรุ่นไหนก็สั่งเข้ามาได้นะคะ จะเป็นอะไหล่เตาชั้นเตาตั้งพื้น ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ